วิธีการเสียบสายหัวเทียน หลายท่านสงสัยว่าเสียบยังไงก็ได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับ ยกเว้นหัวเทียนมอเตอร์ไซค์มีสายหัวเทียนเส้นเดียว เสียบยังไงก็ได้ แต่รถยนต์ รถยนต์ที่พูดถึงนี้ก็คือรถยนต์ที่จุดระเบิดด้วยระบบแก๊สโซลีนก็คือใช้น้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า นั่นเอง บางคนเสียบสายหัวเทียนแล้วเสียบผิด การเสียบผิดนั้น อันดับแรกก็คือจังหวะการจุดระเบิดนั้นผิด บางครั้งเวลาเครื่องยนต์ติดนั้น อาจจะติดได้ หรืออาจจะติดได้แบบ เดินไม่เรียบ บางครั้งก็มีเสียงระเบิดตุบๆตับๆนั่นนั่นคืออาการของการ เสียบสายหัวเทียนไม่ถูกต้อง หัวเทียนนั้น นี่คือหัวเทียน หัวเทียนมีหน้าที่ก่อนอื่นก่อนที่ไปถึงเรื่องเสียบเสียบสายก็ต้องมามาฟังก่อนว่า หัวเทียนมีความสำคัญอย่างไรกับเครื่องยนต์ หัวเทียนนั้นมีหน้าที่ เปิดหรือว่าเกิดประกายไฟ ข้างในก็จะมีปลาย ยื่นออกมา มีแกนกลางก็มีแกนเหล็กยื่นออกมาเพื่อให้ประกายไฟนั้น spark เอง หัวเทียนนั้น จะเริ่มต้น จุดระเบิดหรือว่าจะเริ่มต้นเกิดประกายไฟในสูบที่หนึ่ง เครื่องยนต์นั้นจะมีหกสูบแปดสูบหรือจะสี่สูบก็ตาม ไฟหรือประกายไฟจะต้องเกิดที่หัวเทียนอันดับแรกคือสูบที่หนึ่ง เพราะเครื่องยนต์นั้นจะทำการจุดระเบิดที่ลำดับสูบที่หนึ่งเป็นต้นไป หัวเทียนนั้นเกิดประกายไฟได้อย่างไร หัวเทียนนั้นเกิดประกายไฟจาก ส่วนหนึ่งมาจากการสั่งการของระบบควบคุมเครื่องยนต์ก็คือกล่อง อี ซี ยู นั่นเอง ควบคุมโดยการสั่งการให้กระแสไฟนั้น ส่งมาที่คอยจุดระเบิด โดยมีเซ็นเซอร์ต่างๆตัวกำหนดไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงเซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยว กำหนด หรือ ภาษาบ้านๆเรียกว่าประชุมกัน เซ็นเซอร์กำหนดให้สูบที่หนึ่งลิ้นปิดสูบที่หนึ่งอัดสุดสูบที่หนึ่งพร้อมที่จะจุดระเบิดก็คือกำลังอัดนั้นไม่รั่วก็คือทุกอย่างพร้อม ทีนี้ การที่จะมีประกายไฟได้นั้น เริ่มต้นจาก กระแสไฟจากที่สิบสองโวลต์ไหลเข้าไปที่คอย ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าในรถยนต์ปัจจุบันนี้ มีทั้งคอยตัวเดียว มีทั้งคอยสี่คอย คอยสี่คอยนั้นส่วนมากแล้วจะเป็นในรถยนต์รุ่นใหม่ๆจะติดตั้งไว้ที่หัวเสียบของเทียน หลักการทำงานของคอยก็คือด้านในก็จะมีขดลวดอยู่สองขด ขดลวดสองขดนั้น จะมีการพันที่แตกต่างกัน นี่คือคอยคอยจุดระเบิด ขดลวดอันดับแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือขดลวดไฟแรงต่ำกับขดลวด ไฟแรงสูง ทั้งสองขดนั้นจะพันอยู่ในแกนเหล็กเดียวกันนี่คือคอย เพื่อความเข้าใจผมหยิบคอยตัวโตๆมาให้ดูมันมีหลายรุ่นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ผมให้หยิบให้ดู เพราะฉะนั้น คอยก็จะมีหน้าที่เปรียบเสมือนหม้อแปลง คือกระแสไฟ สิบสอง โวลต์ไหลเข้าไปในขดลวด แรงต่ำที่มีขด หรือพันจำนวนน้อยรอบกว่า ขดลวดเล็กหรือว่าขดลวดเส้นเล็กที่พันจำนวน รอบค่อนข้างจะมากกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อกระแสไฟไหลเข้าไปในตัวคอย ก็จะเปลี่ยนจากไฟแรงต่ำเป็นไฟแรงสูงเหมือนหม้อแปลงที่ผมพูดมาสักครู่นั่นเอง แล้ว ก็จะเกิดประกายไฟที่หัวเทียน มีประกายไฟ spark ออกมาที่หัวเทียน เพื่อทำการจุดระเบิด จุดระเบิดในห้องเผาไหม้ เพราะฉะนั้น การใส่หัวเทียนหรือว่าการใส่สายหัวเทียนที่ผิด หลายท่านอาจจะเคยได้ยินเสียงระเบิดตุบตับตุบตับนั่นก็คือ มันมีการจุดระเบิดผิดจังหวะในจังหวะที่ระเบิดมันก็ระเบิดจังหวะที่มันไม่ระเบิดมันก็ระเบิดนั่นเองเพราะฉะนั้นเป็นการผิดทำให้จังหวะการจุดระเบิดผิดเพราะฉะนั้นความสำคัญของการเสียบสายไฟหัวเทียนมีความสำคัญวันนี้ผมจะมา เล่าให้ฟังถึงวิธีการเสียบ ผมอาจจะพูด ออกนอกเรื่องนิดนึงแต่ว่าเพื่อความเข้าใจของหลักการว่าทำไมถึงต้องเสียบ สายคอยให้ถูกต้องได้สายหัวเทียนให้ถูกต้อง หัวเทียนนั้น ก็อย่างที่ผมบอกแล้วว่ามีหน้าที่ในการเกิดประกายไฟหรือว่าสร้างประกายไฟ ที่ปลายให้เกิดการลุกไหม้ในห้องเผาไหม้นั่นเอง เพราะฉะนั้น ในการ ลุกไหม้หนึ่งครั้ง นอกจากจะมีคอยเป็นส่วนประกอบแล้วเครื่องยนต์ก็ยังมี เซ็นเซอร์เพลาเข้าเหวี่ยง ในการกำหนดหรือว่าชี้แนะชี้นำให้หัวเทียนนั้นเกิดประกายไฟเพราะว่าเซ็นเซอร์เพลาเข้าเหวี่ยงนั้น ทำงานควบคู่กับเซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยว ทั้งเพลาลูกเบี้ยวไอดีและเพลาไอเบี้ยวลูกเบี้ยวไอเสีย นั่นคือเป็นการกำหนด การจุดระเบิดเริ่มต้นจังหวะที่หนึ่ง เพราะฉะนั้น ถ้าลืมเสียบสายเซ็นเซอร์เหล่านี้เซ็นเซอร์เพลาเข้าเหวี่ยง ลืมใส่แม้แต่ระบบทุกอย่างสมบูรณ์แต่ลืมเสียบ ก็สตาร์ทไม่ติด นั่นพูดถึงกรณีที่รถยนต์ที่มี ระบบเซ็นเซอร์ควบคุม ส่วนรถยนต์ที่ไม่มีระบบเซ็นเซอร์ควบคุมก็ไม่เป็นไร ก็เป็นไปตามนั้น เพราะฉะนั้น คอยนั้น จะจุดระเบิดที่ เพลาข้อเหวี่ยงนั้นหมุนครบสองรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบ องศา ก็คือมีการ จุดระเบิดครั้งโดยลิ้นทั้งสองนั้นปิด ลิ้นไอเสียลิ้นไอดีนั้นปิด หลังจากลิ้นทั้งสองปิดแล้วก็เกิดการจุดระเบิดแล้วก็ทำการคายไอเสียที่เกิดจากการลุกไหม้ ที่เกิดจากหัวเทียนนั้นจุดประกายไฟออกไปทาง ลิ้นไอเสีย เพราะฉะนั้น คอยจุดระเบิดนั้นหรือว่าสายหัวเทียนนั้นบางรุ่นบางยี่ห้อ เอ่อเวลาเสียบ เวลาเสียบ บางยี่ห้อหรือหลายๆฝาหัวเทียนหลายๆฝาคอยเอ้ยหลายๆฝาจานจ่ายก็จะเขียนกำหนดไว้ว่าหนึ่ง สาม สี่ สองหรือหนึ่ง สอง สี่ สามก็วิธีการใส่ ถอดอย่างไรใส่อย่างนั้นอย่างไรหมายถึง ถอดหัวเทียนเส้นไหนออกก็จำเอาไว้ จำไว้สายเส้นไหนเส้นที่หนึ่งสายเส้นไหนเส้นที่สองสายเส้นไหนสามสี่นั่นเองเพราะฉะนั้น ถอดก่อนถอดก็ต้องจำ หรือท่านใดที่จำไม่ได้ก็เอากระดาษมาเขียนใส่ปากกาแล้วแปะเอาไว้นั่นเองเพราะว่าถ้าถ้าท่านใส่กลับคืนไปแล้ว ท่าน ใส่ผิดเครื่องยนต์ก็ ไม่ไม่สามารถติดได้หรืออาจจะไม่ติดเลยก็ได้ เพราะฉะนั้น นั่นคือวิธีการแรก ที่ทำให้ท่านนั้นสามารถเสียบสายเทียนเข้าตำแหน่งเดิมได้ และก็มีหลายเหตุผลที่ทำให้ท่านนั้นเสียบไม่ได้อาจเป็นเพราะว่าลืม หรือที่ฝานั้น ไม่มีเครื่องหมายบอกว่าจะเสียบอย่างไร บางรุ่นบางยี่ห้ออาจจะมีสายบังคับให้ยาวให้สั้นบังคับให้ใส่ แต่ถ้าใส่แล้ว มันไม่สามารถทำงานได้ เดี๋ยวผมจะบอกว่าวิธีการนั้น ดูอย่างไร วิธีการที่สามารถช่วยท่านได้ก็คือ วิธีการดู overlap วิธีการนี้อาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งในกรณีที่ท่านเสียบสายเทียนผิดหรือท่านจำไม่ได้ ว่าสายไหนเป็นสายไหน วิธีการก็คืออันดับแรกเราต้อง มาหมุนเพลาลูกเบี้ยวก่อน โดยการ หมุนเครื่องยนต์ หมุนเพลาเพลาเหวี่ยง ให้ mark นั้นตรง mark ที่ว่านี้ก็คือ mark ของเพลาลูกเบี้ยว และเพลาลูกเบี้ยวก็จะมีสองเพลาคือเพลาไอดีเพลาไอเสีย เดี๋ยวเราจะไปหมุนว่า ดูอย่างไร เดี๋ยวผมจะไปหมุน เพลาข้อเหวี่ยงให้เพลาลูกเบี้ยวนั้นหมุน ก่อนที่ท่านจะไป หมุนเพลาข้อเหวี่ยง ท่านก็ถอดหัวเทียนสูบที่หนึ่งออก สูบที่หนึ่ง แล้วก็เอาไขควงแหย่ลงไป แหย่ลงไป ระหว่างที่ผมหมุนนั้น หัวเทียนจะขึ้นสูงสุด หัวเทียน ลูกสูบก็จะขึ้นสูงสุดนี่คือสูบที่หนึ่ง สูบที่หนึ่ง ขึ้นมาสุดละ เราก็ไปดู mark ที่ เฟืองของเพลาลูกเบี้ยวว่าตรงกันไหม เมื่อท่านทำการหมุนให้ลูกสูบนั้น ขึ้นสุดแล้วลูกสูบขึ้นสุดแล้ว ต่อไปก็คือเป็นการมาดู mark ระหว่างเพลา ลูกเบี้ยว ด้านฝั่งไอดีกับลูกเบี้ยวด้านฝั่งไอเสีย นั้น ที่ต้องมี mark ที่ตรงกัน นั่นก็คือ mark ตัวนี้ที่เป็นตัวขีด ขีดขวา แล้วก็ขีดซ้าย จะต้องอยู่ตรงกัน และ ถ้ารถยนต์คันนั้นสามารถมองเพลาข้อเหวี่ยง ก็ให้ขีดที่เพลาข้อเหวี่ยงนั้นตรงกับฝาครอบโซ่ เป็นการ เข้าใจกันว่านั่นคือ หัวเทียนสูบที่หนึ่งนั้น กำลังจะเกิดประกายไฟออกมา หรือ พูดอีกแง่หนึ่งก็คือ นี่คือตำแหน่งของการจุดระเบิดลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่หนึ่งเพราะฉะนั้นสายหัวเทียน ก็จะ จุดระเบิดตำแหน่งนี้เป็นสูบที่หนึ่ง วิธีการก็คือ ดูจาก overlap สูบที่หนึ่งจุดระเบิด หรือสูบที่หนึ่งอัดสุด สูบสี่จะ overlap เดี๋ยวเราไปดูว่า overlap เป็นยังไง ก็ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสายเสียบหัวเทียนสูบที่หนึ่งเราได้แล้ว ต่อไปเราเราก็หาสูบหรือว่าสายหัวเทียนสูบต่อไปว่า จะอยู่อย่างไร ต่อไปเราก็จะมาดูการ overlap overlap หมายความว่าไง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูรูปลักษณะการ overlap overlap ก็คือจังหวะของ ลิ้น ไอดีและลิ้นไอเสียนั้น ทำการปิดและเปิด ในห้วงระยะเวลาเหลื่อมล้ำใกล้เคียงกัน หรือเราจะพูดได้ว่า overlap ก็คือ การปิดการกำลังปิดและการกำลังเปิดของลิ้นทั้งสองไล่เลี่ยกันหรือพร้อมกัน หรือเปิดไว้พร้อมกันชั่วขณะหนึ่ง นั่นคือ overlap เดี๋ยวผมจะไปดู เดี๋ยวผมจะไปหมุนให้ดูว่า overlap นั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยว ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหมุนเพลาข้อเหวี่ยง ดูนะครับ overlap เดี๋ยวผมจะบอก ดูว่าสูบไหน overlap ตามที่ผมดูก็คือสูบสอง overlap overlap ก็คือจังหวะลิ้นนั้น ท่านสังเกตดูดี อันหนึ่งเริ่มปิดอันหนึ่งเริ่มกดอันหนึ่งเริ่มดีดตัวขึ้นอันหนึ่งเริ่มลงอันหนึ่งเริ่มขึ้นเดี๋ยวสังเกตดูดีๆสูบนี้นะครับ เห็นไหมครับ การขยับตัวการขยับตัวหรือว่าการกดลงการดีดขึ้นนั่นคือการ overlap เพราะฉะนั้น เมื่อสูบสอง overlap จังหวะการเสียบหัวเทียนต่อไปก็คือเสียบสูบที่สาม สูบสามเราก็ได้สายหัวเทียนสูบที่หนึ่ง ต่อไปก็ได้สูบที่สาม เราได้สองสูบแล้วต่อไปเหลืออีกสองเส้นเราจะเสียบยังไงดี เดี๋ยวรู้ overlap ต่อไป Overlap ก็คือ สูบที่หนึ่ง สูบที่หนึ่ง overlap พอสูบที่หนึ่ง overlap เราก็จะเสียบสายเทียนสูบที่สี่ เดี๋ยวดูว่า overlap เป็นไง เห็นไหมครับ นั่นคือ overlap เพราะฉะนั้น เราก็ได้สายเทียนแล้วสามเส้น เส้นที่หนึ่งได้แล้ว เส้นที่สามได้แล้ว ต่อไปก็ เส้นที่สี่ครับเรากำลังได้ใหม่คือเส้นที่สี่ เส้นที่สี่ ต่อไปเราก็จะไปเหลืออีกเส้นหนึ่งคือเส้นที่สอง เส้นสุดท้าย เราไม่ต้องหมุนก็ได้และเส้นที่เหลือของที่สายเทียนที่เหลือก็เสียบสายที่สอง เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆก็คือ สูบสี่ overlap สูบหนึ่งอัดสุด อัดสุดความหมายก็คือลิ้นทั้งสองปิด พร้อมที่จะระเบิดก็คือสูบที่หนึ่งระเบิดแล้วเสียบสูบที่หนึ่ง ต่อไปก็ หนึ่งสาม ก็คือดูจังหวะสูบสอง overlap แล้วก็เสียบสูบสามเท่ากับเครื่องยนต์นี้จุดระเบิดหนึ่งสามสี่สองนั่นเอง แล้วเราก็ไปเขียนที่ ฝาจานจ่ายเอาปากกาเมจิกมาเขียนไว้เดี๋ยวลืม อีกแนวทางหนึ่งก็คือ ระหว่างที่ท่านหมุนนั้น หมุนเครื่องยนต์ โดยเครื่องยนต์แล้วปกติแล้วจะหมุนไปด้านขวา เพราะฉะนั้นเวลาท่านหมุนเครื่องยนต์ท่านก็จะต้องดูหัวโรเตอร์นี้หมุนไปด้านไหน หมุนไปด้านไหนหมุนไปซ้ายหรือหมุนไปหมุนไปด้านซ้ายหรือหมุนด้านขวาเพราะฉะนั้นหัวโรเตอร์นี้หมุนสองทาง นี่คือตำแหน่งจุดสูบที่หนึ่ง ต่อไปก็เราได้แล้วเมื่อกี้หนึ่งสาม เสียบสายเส้นที่หนึ่งต่อไปก็สาม ต่อไปก็สี่แล้วก็สองนั่นเอง นี่ก็คือ ฝาครอบจานจ่าย ฝาครอบจานจ่ายมีไว้สำหรับเป็นตัว รับกระแสไฟจาก เห็นไหมข้างในก็มีแท่งคาร์บอนอยู่ เป็น ครอบลงไป สูบหนึ่ง อัดสุด ดูสายเทียนก็จะชี้มาข้างบน หรือชี้จุดใดก็ตาม ให้สูบนั้น ชี้ตรงสายเทียนเส้นไหน ชี้ตรงสายเทียนเส้นไหน ถ้าสูบหนึ่งชี้ตรงเส้นนี้ ก็เอาเส้นนี้เป็นสูบที่หนึ่ง ถ้าชี้เส้นนี้ ก็เอาเส้นนี้เป็นเส้นที่หนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์แต่ละเครื่องยนต์เป็นมาตรฐานไม่ได้ว่าเครื่องยนต์แต่ละเครื่องยนต์นั้นจุดระเบิดตำแหน่งสูบที่หนึ่งนั้นอาจจะเฉียงไปซ้ายอาจจะเฉียงไปขวานั่นเอง เพราะฉะนั้นสูบที่หนึ่งก็คือ ชี้ไปตรงสายหัวเทียน สูบต่อไปก็คือ ให้เสียบตามจังหวะของการหมุนโรเตอร์ว่าหมุนไปทางด้านไหน หมุนไปด้านซ้ายด้านขวา เราก็จะได้เสียบเป็นว่า หนึ่ง สาม สี่ สอง นั่นเอง